สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำแนวทางในการเล่น Hayate เนาะ ซึ่ง Hayate เนี่ยเป็น carry ที่มี true damage ตัวเดียวนะในเกมนะครับผม ก็เนื่องจากว่า patch นี้เป็น patch ที่ tank fighter support ได้รับการ buff มาค่อนข้างเยอะเนาะ ก็เลยจะมาแนะนำ carry อีกหนึ่งตัวนะผมที่สามารถแก้ทางพวก tank fighter support หนาๆได้ดีนะครับผม โอเคแล้วก็ ถ้าเกิดว่าหลุดเนาะก็แนะนำว่าให้หยิบนะครับผมเพราะว่า patch นี้เนี่ย tank fighter support เนี่ยค่อนข้างนิยมเนาะ โอเคผมนี่ก็เจอยืนเลนกับโทนเนาะก็ ก็ไม่ต้องรีบเคลียร์ creep นะครับผม ก็รอให้เขาเนี่ย ใช้ skill ให้หมดก่อนเนาะสีฟ้านะผมแล้วค่อยไอ้นี่นะ โอเคอันนี้ก็มาเก็บมังกรเลยครับผมอันนี้ถือว่า mage ค่อนข้างทำดีเนาะ เพราะว่ามาช่วยเราเก็บมังกรเล็กเนาะ แล้วก็เนี่ยครับผมเขาให้เม็ดเขียวๆได้ด้วยนะ ถือว่า mage เราค่อนข้างเป็นงานหน่อยครับผมอันนี้ไม่ต้องรีบออกนะ เราเขาเดินมาลึกนะผมเนี่ยเข้าไปต่อเขาเลยเนาะ เอาจริงเนี่ยผมเทเราทำดีนะเห็นไหม ไม่ใช้ skill ไปอันนี้เขา flick เนาะแต่มวยเราไปเก็บงานได้อยู่ครับผม โอเคนี่ถือว่าเราทำได้ดีนะผม เรา support แล้วเนาะ โอเคเสร็จแล้วเนี่ยครับผมเราก็มาตีตัวเล็กรอเลยก็ได้นะเพราะว่าป่าเราตายนะผมเมื่อกี้ ก็แต่อันนี้เพื่อนเรา fight อันนี้ต้องไปช่วยเพื่อนกันเนาะ เดี๋ยวผมอย่างน้อยก็ได้ assist เนาะมีเขาเสีย flick นะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็กลับเลนครับผม ก็อันนี้ก็เคลียร์ creep ไวเลยครับผม เนี่ยครับเคลียร์ไปแล้วเพราะว่าตอนนี้โทนเขากลัวละ เพราะว่าว่าจะโดน gank อีกไหมเนาะ ก็ทำให้เราเคลียร์ creep ไวเนาะ ทีนี้มาดักพุ่มนิดนึงนะเผื่อ ลัมเบอร์มาผม ทีนี้ก็ตอดไปเนาะ อ่าแล้วก็ Hayate ในช่วงต้นเกมจะยังไม่ค่อยเก่งมากนะครับผม ฉะนั้นควรจะมีของสักชิ้นสองชิ้นก็เริ่มเก่งแล้วเนาะ อุ๊ยอันนี้ลืมดูครับผม เนี่ยผมให้เขาเคลียร์ไปนะเพราะว่าเขามีเยอะกว่านะผม แล้วก็ skill เขา splash ค่อนข้างไกลเนาะ เราเคลียร์ช้ากว่าไม่เป็นไรครับผมเนี่ยครับค่อยๆเคลียร์เนาะ เสร็จแล้วเราก็นี้ ลองเดินไปดูเนาะ ว่าเขาทำอะไรอยู่เนาะผม อันนี้เห็นว่าลัมเบอร์กำลังไปกลางเนาะโอเคเราก็ ผมกะว่าจะไปเนาะ ดูดูเชิงอ่ะผมอันนี้ต้องไปเนาะเพราะว่า mage เรา low แล้วผม เดี๋ยวเราก็โอเคมาเคลียร์ creep ไปเนาะเพราะ mage เรากำลัง warp กลับนะ โอเคพอเคลียร์ creep เสร็จก็เดินลงแล้วครับผม อันนี้ก็สามารถเดินตัดแม่น้ำได้เลยนะ เพราะว่า creep เข้าแล้วนะครับผม นี่ครับผมแล้วก็เคลียร์ creep ไปเนาะ creep เสร็จก็โอเคมาอยู่ในพุ่มเนาะ นี่ก็พยายามดู minimap ดีๆเนาะ แบบว่าโอเคจังหวะไหนควรเล่นเนาะ เล่นอ่าเล่น Hayate ต้องใจเย็นนิดนึงนะ เราของเล็กนึงเราของโอเคนี้เพื่อนเราเก็บงานละ นี่เพนมาเนาะ วันนี้เราเข้าแล้วผมกีสองตีนะ เพราะเพื่อนเราทำจังหวะให้แล้วนะครับผม ได้เสร็จปุ๊บเรารีบกลับเลนเลยเนาะ เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้า creep เข้าเนี่ยเราจะเสีย creep เนาะ ซึ่งอาจจะทำให้เราไม่ได้ตังค์นะพอเราไม่ได้ตังค์ไม่ได้เวลเนี่ยเราก็จะเกิดช้านั่นเองครับผม ฉะนั้นเนี่ยเวลาไป เติมเลนอื่นต้องพยายามกลับให้ทันเนาะ ก็วิธีที่จะกลับให้ทันก็คือเคลียร์ creep ไวเนาะ เคลียร์ creep เลนตัวเองไวเนาะแล้วเราก็ไปช่วยเลนอื่นเนาะ จะทำให้เราเนี่ยสามารถกลับมาเลนตัวเองไวนะครับผม แล้วก็ Hayate เป็น carry ที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับผมไม่ได้เล่นยากเท่าโทนเนาะหรือว่าเอลสูนะผมตัวอื่นเนาะ ที่จังหวะนี้ผมกะจะมาดักแล้วแต่เหมือนว่าลัมเบอร์เขาจะเห็นนะผมจากเมื่อกี้เนาะ ก็เลยไม่มีใครเดินมาเลยครับผมจังหวะนี้ อันนี้ก็คือรอไปครับผมรอ รอเกอร์เนาะ เนี่ยครับผมอันนี้พอเขาไม่มาปุ๊บเราดูว่า creep กลางเราจะเข้าโอเคเราเข้ากลางแล้วครับผม เราจะไปช่วย mage เคลียร์ creep เนาะ พอเคลียร์ creep เสร็จโอเคเรากลับเลนโดยแล้วครับผม โอเคจังหวะนี้ลัมเบอร์มาดักเนาะแต่เพื่อนเราเหมือนจะโฟกัสดีนะผมไปโฟกัสที่ carry เขาก่อนเนาะอันนี้เราต้องโฟกัส creep ก่อนนะผม โอเคเพราะว่ายังไงซะเราก็น่าจะฆ่าคนไม่ได้เนาะ เสร็จแล้วก็นี่ครับผม มาเก็บมังกรเล็กเนาะก็ได้ตังค์เยอะนะครับผมทำให้เราเนี่ย มีของไวขึ้นเนาะ โอเคก็ตีไปแล้วครับผม เนี่ยก็ได้เก้าสิบสองบาทเนาะรวมที่ร้านมังกรได้เมื่อกี้นะครับผม โอเคแล้วก็โอเคมาเคลียร์ creep ไวแล้วครับผม อ่าแล้วก็ Hayate นะผมเป็น carry ตัวหนึ่งที่สามารถยืนคนเดียวได้เนาะ แบบไม่ต้องมี babysit นะผม นี่ลัมเบอร์มาเนาะโอเคก็ต่อเขานิดนึงนะครับผม เสร็จแล้วก็นี้ก็เดินกับเพื่อนแล้วครับผม พอเราเคลียร์ creep เสร็จนะครับโอเคก็เดินไปกับเพื่อนแล้วอันนี้เพื่อนไปเก็บ objective แล้วก็โอเคไปช่วยทำ damage ด้วยเนาะ คือจังหวะนี้ผมต้องถอยมารับ creep กันนะเพราะว่า creep กลางเข้านะผมแล้วก็เป็นช่วงห้านาทีแล้วด้วยนะครับถ้าเกิดว่าสมมติว่า creep เข้าเนี่ย creep เข้าป้อมเนี่ยก็คืออาจจะ เสียป้อมได้เลยเนาะเพราะฉะนั้นต้องเคลียร์ creep ก่อนเนาะ ในวันนี้ก็เดินอ้อมครับผมเพราะว่าลัมเบอร์น่าจะดักตรงพุ่มนั้นเนาะ นี่ผม skill ไปก่อนเนาะนี่ครับ แล้วก็ตีไปเลย แล้วก็กด Purify ครับผม นี่แค่เคลียร์ creep อย่างเดียวพอเนาะไม่ได้กะจะเอาตายนะ โอเคก็จะทำให้เราเคลียร์ creep ไวขึ้นนะครับผม ในจังหวะนี้ก็มารอ creep อีก wave หนึ่งครับผม เราเคลียร์ creep อีก wave นึงนะนี่ครับเคลียร์ไปเลย แล้วก็ลัมเบอร์เนี่ย ปรับมาก็จะทำอะไรเรา <laughs> ไม่ค่อยได้อยู่แล้วเนาะ ถึงแม้ว่าจะมี stun นะครับ มีผลักไกลเนาะ โอเคเนี่ยผม อันนี้โฟกัส carry ก่อนนะแต่ carry เขาแข็งครับผม นี่ก็เลยต้องถอยเลยนะ นี่ก็มาช่วยนิดนึงนะ เนี่ยเผื่อถือว่าเพื่อนเราทำจังหวะดีเนาะ เนี่ยผมทำให้ได้ kill มานะ เสร็จแล้วก็เนี่ยครับผม เก็บมังกรเล็กต่อเนาะเพื่อได้ตังค์นะครับผม โอเคแล้วก็รอรอ creep wave ใหม่มาแล้วก็เคลียร์ creep นะครับผม โอเคพอเคลียร์ creep เสร็จปุ๊บโอเคเดี๋ยวรอตีป้อมแล้วผม ตีไปเลยนะ อันนี้ไม่จำเป็นต้องตีให้แตกเลยก็ได้ผมเนี่ยเอาเข้ามาแล้ว ตีไปนี่นี่ต้องตีให้แตกนิดนึงเนาะที่พอแตกแล้วออกแล้ว นี่ผมคิดว่าสวนได้นะเนี่ยครับสวนเลย ก็เล่น Hayate แล้วพยายามดูจังหวะเชิงตัวเองดีๆพอเสร็จแล้วก็กลับบ้านเลยครับผม อันนี้ให้ไอ้นี่ไปเลยเนาะให้ creep support ไปเลยนะ เสร็จแล้วพอเราได้ป้อมล่างปุ๊บโอเคเราสลับเลยครับผม เราขึ้นไปบนเนาะหรือว่าถ้าเกิดใครมากับเพื่อนเนี่ย ก็ไม่ต้องสลับก็ได้เนาะ นะครับผมก็ call กับเพื่อนเนาะโอเคนี้ต้องไปช่วยนิดนึงนะ นี่ผมปาดาวกระจายไม่โดนนะผม ทำให้เพื่อนเราตายแต่ไม่เป็นไรครับผม อันนี้ผมยิงเขาไปทิ้งแล้วถึงผมจะตามไม่ทันเนี่ยเขาไปตายเองเนี่ยเราก็ได้ตังค์นะผมได้ kill เนาะ แต่เมื่อกี้ <laughs> เทน flicker ไปแล้วเลยเนาะ นี่ต้องมาเคลียร์กลางก่อนนะผม อยู่สอง ulti เลยครับ ก็ถือว่าเป็นการกดดันอีกทีมด้วยเนาะ โอเคเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาตรงกลางนะครับผม นี่เดี๋ยวรอ รับตรงกลางต่อเนาะ ก็อยู่ในพุ่มไปก่อนนะผม โอเคพอ creep เข้าปุ๊บโอเคก็มาช่วยเพื่อนเคลียร์ creep แต่จังหวะนี้ถือว่ามวยทำจังหวะดีเนาะ อาจจะเป็นที่โทนโทนยืนผิดตำแหน่งไว้หน่อยนะจังหวะเมื่อกี้ครับผม นี่ฮะเราตอดแทงไปเลยครับผม ตัวเราละลายแทงได้ดีอยู่แล้วนะ แล้วก็ Hayate อย่างที่บอกตัวมันเล่นง่ายเนาะ นี่ผมมาดักข้างบนดูเนาะ แต่ก็ไม่ได้ต่อนะผม นี่ผมลืมไปว่าเทนปรับมาใหม่แล้วเนาะ เออก็เลยไม่ได้ต่อที่ล่างต้นนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร นี่ก็มาตรงกลางเนาะตรงกลางน่าจะได้ป้อมนะผม ว่า ดูทรงแล้วน่าจะไม่มีใครมากันนะผมก็ตีไปเลยเนาะนี่ครับผม โอเคเราเริ่มได้เปรียบมากขึ้นแล้วนะเพราะว่าเราได้ป้อมกลางแล้ว นี่ก็รอ skill นะผมดักนะเผื่อเขามาเคลียร์ creep ครับผม แต่เขาถือว่าเล่นระยะได้ดีเนาะ เกมนี้โดนยกนะแต่ เพื่อนล้างเนาะก็ถือว่าเพื่อนเราทำดีเหมือนกันนะ ที่ผม ผมขอโทษเพราะว่าผมไม่อยากให้เพื่อนเสียล้างไงเพราะว่าล้างค่อนข้างนานเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมอย่างน้อยผมก็ไม่ไม่ตายนะ เสร็จแล้วนะครับผมก็มาช่วยเติม damage เนาะเก็บ objective ครับผม ยังไงเราก็เป็น carry ตัวหนึ่งเนาะที่เก็บ objective ไว้นะ อ่าแล้วก็ข้อเสียของ Hayate เนาะก็คือตัวมันจะขึ้นบ้านค่อนข้างยากนะครับผม ว่าเวลามันตีป้อมเนี่ยมันไม่ได้ตีแรงเท่าตัวอื่นเนาะ อย่างโทนอย่างเอลสูเงี้ยจะตีแรงกว่าเยอะนะครับผมสำหรับ tower เนาะ ทีนี้ต้องไปรับเพื่อนนิดนึงนะ เดี๋ยวผมไปทำ damage เนาะ เดี๋ยวทำให้เพื่อนเรารอดด้วยนะครับผมนี่ก็มาด้านขวาเลยเนาะ นี่ก็รอเตรียมเล่นนะผม ไม่เตรียมเล่นละเราไปเราไปตรงกลางต่อแล้วผม นี่เจอเพจนะเนี่ยผมต่อไปเลยเนาะ ต่อให้เป็นร่างเงาเราก็ต่อไปเลยครับผม ร่างร่าง ร่างอะไรร่างจำแรงเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับผม เสร็จแล้วก็นี่ครับผมเคลียร์ creep ไวนะ เคลียร์ไปเลย เคลียร์ creep ไวนะเพราะว่า mage เราอยู่ขวาเนาะโอเคพอเคลียร์ไวเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็โอเคอันนี้ก็อาจจะไปเล่นขวานะแต่ creep หมดเนาะโอเคก็มาเล่นตรงกลางต่อ นี่รอจังหวะดีครับผมเนี่ย skill ต่อไปเลยนะแทง เนี่ยโดนไปครึ่งหลอดนะเมื่อกี้แค่ปา skill หนึ่ง skill เดียวนะครับผม นี่ก็ต่อเหมือนกันเนาะ แต่เราค่อนข้างอึดนะครับผม ว่าเขามีของฟาร์มเยอะกว่าเนาะ มีเพื่อนถ่ายแล้วเราเข้าเลยครับผม ulti นะ skill สอง ulti นี่ถือว่าได้หมดเลยนะครับผม แต่จังหวะเมื่อกี้ผมไม่เห็นเออร์ลเนาะ ก็เลยพลาดไปเลย เมื่อกี้เพน เพนพุ่งผ่านตัวไปนะผม นี่ก็ออกเลยเนาะ นี่ให้เพื่อนเล่นไปแล้วผม เสร็จแล้วเราก็โอเคไปเคลียร์กลางนะครับ เคลียร์กลางเสร็จโอเคก็มารอเล่นตรงกลางต่อเนาะเพราะว่า creep มาแล้ว วันนี้ตีคนเนาะเพราะว่า creep ไม่เข้านะโอเคพอ creep เข้าปุ๊บเราตีป้อมครับผม วันนี้เพื่อนเราเล่นเยอะอยู่นะ เพราะเพื่อนเราเล่นค่อนข้างดีครับผมนี่หลบนิดนึงเนาะเพื่อไม่ให้เขาดูดเลือดครับผม วันนี้โทนนะ โทนจะ flicker นะครับผมอันนี้เราเรา ulti เลยเนี่ยครับ ว่าเขาใช้ skill ไปแล้วนะแล้วก็เขาจะไม่มี มือ ไฟในการเปลี่ยนสีเนาะ เดี๋ยวก็มาเคลียร์กลางครับผม เล่น Hayate ค่อนข้างเล่นง่ายเนาะ แล้วก็ยิ่งเฉพาะถ้า Hayate snowball เนี่ยโอ้โห ค่อนข้างเก่งนะครับผม แล้วก็แก้ทางแพทแผ่นนี้ได้ค่อนข้างดีนะสำหรับ patch fighter นะผม นี่ฟาร์มไปนะนี่ต้องมาช่วยเพื่อนละ <laughs> มาดูทรงแล้วเพื่อนไม่ไหวนะผม เนี่ย skill ไปเลยเนาะ อันนี้เล่นระยะนิดนึงครับผมเนี่ยครับอย่าให้เขาถึงตัวเราง่ายเกินไปเนาะ โอเคนี้ก็มาเก็บ objective ครับผมนี่ก็ช่วยเพื่อนตีเลยเนาะ โอเคพอเก็บเสร็จก็มาตรงกลางครับผม นี่ลัมเบอร์ skill สอง ulti ไปแล้วนะ นี่ครับผมผมโดดใส่เลย เนี่ยผมละลายแทงค่อนข้างดีนะ เนี่ยผมแล้วก็ละลาย carry ได้เหมือนกันนะผมเพราะว่าเกมเราค่อนข้างนำแหละ โอเคก็นี้ผมไปดันบนก่อนนิดนึงเนาะ จริงก็เข้ากลางก็น่าจะจบได้นะแต่ผมดันบนนิดนึงเนาะ ทำ wave นะครับผมให้มันเข้าอย่างน้อยสามทางเนาะเพื่อผิดพลาดนะครับผม โอเคนี้ก็ เหมือนจะอีกทีมเขาจะว่าแล้วเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมจริงก็ไม่ควรว่ากันเนาะ ก็ควรจะเล่นให้เต็มที่ครับผมอันนี้ก็มาตีกลางเนาะ ถึงแม้ว่าจะมีเกาะป้อมนะผมแต่เรามีนี่ครับผม Infinite Slayer Tank อยู่นะก็ตีไปเลยครับผม ตีเสร็จก็เนี่ยครับผมบนเนาะที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับผม ตอนนี้เราได้สามทางแล้วก็ถือว่าเป็นการการันตีนะผมว่าน่าจะไม่แพ้ง่ายๆนะ วันนี้ก็ตีบ้านจบแล้วผมก็จบไปแล้วผมสำหรับเกมนี้เนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเนาะก็สามารถนำไปเล่นกันได้นะผมถ้าเกิดว่าหลุดแบนเนาะ ถ้าหลุดแบนแนะนำว่าให้หยิบเลยนะผมเพราะว่าตัวมันค่อนข้างเก่งนะครับ ก็เอามาละลายแท้งใน meta นี้ได้ค่อนข้างดีมากนะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะบอกก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ